สวัสดีครับ อยู่กับช่อง One One Card กันอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาจัด สิบ อันดับการ์ดสุดเก่งภาครีอินิกมาสำหรับการ์ดภาครีอินิกมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่ใหม่ที่สุดถ้าเทียบกับ starter deck ชุดอื่นๆ แต่มันก็เป็นซีรีส์ที่ออกมาประมาณ แปดถึงเก้า ปีที่แล้ว ก็เป็นชุดที่ให้การ์ดเก่งๆหลายใบ แล้วก็รีการ์ดเก่งๆ remodel ออกมาหลายใบ แล้วก็ให้การ์ด master ดีๆมาเยอะทีเดียว การจัดอันดับในครั้งนี้จะดูที่ความง่ายในการใช้ แล้วก็โอกาสที่จะได้พบเจอมันบ่อยๆ ในงานแข่งนะครับสำหรับอันดับที่ สิบ ผมให้หยงฉวนโนซอรัสด้วยความที่มี ดี พี สี่ แต่ได้พลังถึง หนึ่งพันสองร้อย เลย ซึ่งก็ถือว่าเยอะใช้ได้สำหรับสเกลพลังในชุดปัจจุบัน มีความสามารถที่ใช้งานง่ายมากๆ คือแค่ลงมาในสนามก็สร้างสภาวะบาดเจ็บลบพลังโจมตี ห้าร้อย ได้ด้วย สภาวะบาดเจ็บนี้จะติดแบบถาวรตราบที่ยังอยู่ในสนามสภาวะก็ไม่หาย ต้องมารักษากันเอาเอง ตอนที่มันเพิ่งออกมาใหม่ๆเนี่ย มันก็ดูเป็นใบธรรมดานะ แต่หลังจากที่มีระบบ Red Zone เพิ่มเข้ามาการโจมตีนั้นทำได้ไวขึ้น กลายเป็นว่าหยงฉวนโนที่ลงมาแล้วลดพลังได้เลย แถมยังสามารถโจมตีได้อีก ถ้าลงมันที่ Red Zone ก็ทำให้ตัวมันเป็นตัวเปิดที่ดีมากๆสำหรับเผ่าสองขาหรือเผ่าผสมอื่นๆ ต่อมาอันดับที่ เก้า ผมให้เป็นคามาลาซอรัส การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่บ้าพลังมากๆ เมื่อเทียบกับการ์ดใบอื่นๆในเกม Dinomaster ด้วยความที่ stat ตั้งต้นก็ยืนตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย แล้ว แต่ถ้ามันถูกชุบขึ้นมาจากสุสานพลังมันจะเพิ่มขึ้นอีก กลายเป็นพลังโจมตี สองพัน ซึ่งก็ถือว่าเยอะที่สุดแล้ว ถึงแม้ว่า ดี พี จะมากถึง หก แต่ในเมื่อมันเป็นไดโนเผ่าคอยาว ดังนั้นถ้ามันเอาไปเล่นกับการ์ดมาสเตอร์อีลีนาเรื่องค่าร่ายก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับมันอีกต่อไป แถมยังมี skill ที่ช่วยเรียกเผ่าคอยาวตัวอื่นๆ ที่มี ดี พี สี่ หรือมากกว่าจาก deck ถมลงไปในสุสานเพื่อให้เราได้ชุบชีวิตง่ายขึ้น อันดับที่ แปด ผมให้เป็นลูโดแดกทิลัสถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะน้อยกว่า สอง ตัวที่ผมเพิ่งพูดมา แต่ลูโดเดกทิลัสนั้นใช้ ดี พี ในการลงเพียง สาม ก็ได้พลังโจมตีมาถึง เก้าร้อย แล้ว ส่วนพลังรวมฝูงของมันก็ไม่ใช่เล่นๆ รวมฝูง สอง ตัวได้พลังถึง สองพัน รวมฝูง สาม ตัวกลายเป็น สามพัน ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ แถมยังมีความสามารถที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักถ้าจะจัดการกับมัน นั่นคือถ้ามันตกสุสานจากสนามจะได้ค้นหาการ์ด action ทอร์นาโดมาขึ้นมือ ซึ่งหลายคนก็คงจะรู้กันดีว่าทอร์นาโดนั้นสามารถพัดไดโนขึ้นมือได้อย่างง่ายดายด้วยค่าร่ายเพียง สอง จึงเป็นการ์ดที่น่าปวดหัวมากๆ ลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีลูโดแดกทิลัสเต็มสนาม ใครจะไปกล้าโจมตี อันดับที่ เจ็ด ผมให้ทูแปนแดกทิลัสอยู่ในอันดับนี้ เป็นการ์ดที่เก่งจนถึงขนาดที่ว่าโดน limit เหลือหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อมันเข้ามาในสนามมันสามารถค้นหาไดโนเผ่าปีก ดี พี ไม่เกิน สาม ขึ้นมือได้ ซึ่งไดโนเผ่าปีกเก่งๆส่วนใหญ่ก็มี ดี พี สาม กันทั้งนั้น ลงมาเนี่ยอยากได้อะไรก็เอาขึ้นมือได้หมด มันก็เลยโดน limit ให้เหลือหนึ่งนั่นเอง เพราะว่ามันค้นหาไดโนได้ง่ายเกินไป และยังมีความสามารถที่ทำให้ศัตรูต้องคิดหนักเหมือนกับลูโดเดกทิลัส คือเมื่อมันตกสุสานเราจะได้สุ่มทิ้งการ์ดในมือฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ เป็นความสามารถที่เกรียนมากๆ แถมพลังรวมฝูงมันก็ไม่ใช่เล่นๆ สองตัวได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย สามตัวได้ถึง สอง พันเจ็ดร้อย ต่อมาอันดับที่ หก ผมให้ในส่วนของทาเกียอยู่ในอันดับที่ หก ตอนที่มันเพิ่งออกมาใหม่ๆเนี่ยคนยังแก้ทางกันไม่เป็น ตัวนี้เลยเป็นตัวที่รับมือได้ยากมากในสมัยนั้น ถ้าเกิดไม่เล่นงานมันตรงๆเนี่ยก็ไม่มีใครอยากจะไปโจมตีมันเลย ด้วยความสามารถสุดป่วนอย่าง skill ที่สามารถจ่าย สาม ดี พี และลดพลังป้องกันของไดโนหนึ่งตัวลง หกร้อย ได้ ซึ่งถือว่าลดได้เยอะมากๆ เวลา creature พลังป้องกันหมดเนี่ยมันจะตาย ซึ่งถ้าโดนไอทาเกียตัวนี้ลดไปเนี่ยแทบจะเรียกว่าสั่งตายเลย แล้วก็มีอีกหนึ่ง skill ที่ทำให้ไม่มีใครอยากยุ่งกับมัน นั่นก็คือ Return Damage ถ้าเกิดมันตกเป็นเป้าหมายการโจมตีขึ้นมา หลังจบการต่อสู้ เราสามารถทิ้งการ์ด action หนึ่งใบ แล้วสะท้อนความเสียหายทั้งหมดของไดโนที่ตีมันคืนไปได้ ก็คือเอาพลังโจมตีของตัวที่ตีมาไปลด defense ของไดโนตัวนั้น เรียกได้ว่ายิ่งพลังโจมตีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บหนักมากเท่านั้น เป็น skill สั่งตายอีก skill หนึ่งเลย และตอนนี้ก็ยังพบเห็นมันได้อยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะ deck เผ่ามีเกาะ deck เผ่าผสมหลาย deck ก็เอามันไปใส่เหมือนกัน อันดับที่ ห้า ผมให้เป็นของเดดนอตัสเป็นไดโนเผ่าคอยาวอีกแล้วที่มีพลังโจมตีสูงไม่แพ้กันกับคามาราเลย ด้วยพลังโจมตีเยอะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย แม้มีค่าร่ายหก แต่ก็แน่นอนเราสามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาด้วยค่าร่ายถูกๆได้ มีความสามารถที่จะช่วยปกป้องไดโนเผ่าคอยาวตัวอื่นๆ นั่นก็คือ ถ้าไดโนเผ่าคอยาวตกเป็นเป้าหมายการโจมตีเนี่ยเดนอตัสตัวนี้มันจะเข้าไปรับการโจมตีแทน ซึ่งพลังมันก็เยอะอยู่แล้ว ไปรับให้เพื่อนอีก เวลาฝ่ายตรงข้ามจะโจมตีเนี่ย ก็ต้องเผื่อพลังโจมตีให้เยอะกว่าเดดนอตัสด้วย ซึ่งก็ยาก แล้วก็มีอีกหนึ่ง skill สุดป่วน ซึ่ง skill ชื่อนี้เป็น skill สามัญของทุกเผ่าในชุดรีอินิกมานั่นก็คือ Charge Attack เราสามารถจ่าย สาม ดี พี เลือกไดโนหนึ่งตัวใน Attack Line มันจะติดสภาวะสับสนหนึ่ง turn สภาวะสับสนเป็นสภาวะที่ปั่นป่วนมาก ไดโนที่ติดสับสนเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้ ถ้ารวมฝูงอยู่ฝูงจะต้องแตกออก แต่ถ้ารวมร่างอยู่เนี่ยไม่ต้องแตกแต่ก็ใช้งานไม่ได้ และด้วยกฎใหม่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อเริ่มต้นช่วงโจมตี ก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะประกาศโจมตี มันจะเปิดโอกาสให้เราสามารถสั่งใช้งาน skill ของไดโนได้ แน่นอนเวลาฝ่ายตรงข้ามเข้าช่วงตีก่อนที่เขาจะตีเนี่ยเราก็ใช้ skill เดดนอตัสสั่งสับสนได้หนึ่งตัว ก็เป็นการป่วนการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้โหดมากๆ เมื่อก่อนเนี่ยใช้ turn ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ มันก็เก่งแล้ว ยิ่งปรับมาให้ใช้ skill turn ฝ่ายตรงข้ามได้อีกเนี่ยก็ยิ่งโหดเข้าไปอีก ก็เลยให้มาอยู่ในอันดับที่ ห้า นั่นเอง อันดับที่ สี่ เป็นของสเตโกซอรัสสเตนอเป็นสเตโกซอรัสอีกสปีชีส์หนึ่ง ซึ่งเป็นฝันร้ายของไดโนตัวเล็กหลายๆตัว เมื่อมาลงในสนามเนี่ยไดโนใน Attack Line ของฝ่ายตรงข้ามทุกตัวเลย จะโดนลดพลังป้องกัน ห้าร้อย เป็นเวลา หนึ่ง turn ไดโนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นประมาณ ดี พี สาม ขึ้นไปเนี่ยมันไม่ค่อยจะโดนหรอก แต่ถ้าเป็นไดโน ดี พี สอง ลงไปเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะโดนลด Defense ห้าร้อย และตายซะเยอะ อย่างเช่นตระกูลแรปเตอร์ทั้งหลาย หรือว่าไดโนเผ่าปีกตัวเล็กๆ ที่เก่งเรื่อง skill หลบหลีกก็จะโดนไอตัวนี้เคลียร์กันหมด และนอกจากนี้เนี่ยไดโนที่รวมฝูงพลังป้องกันมันไม่ได้เพิ่ม ถ้าเกิดพลังป้องกันของฝูงมันอยู่ที่ไม่เกิน ห้า ห้าร้อย เวลาโดนสเตนอบลดเนี่ยมันก็จะไปกันทั้งฝูงเลย ซึ่งเป็นความสามารถที่น่ากลัวมากๆ และสเตนอบยังมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อโจมตีสามารถโม่กองของเราเองหกใบ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน จนจบ turn ได้ ซึ่งการเพิ่มพลัง หนึ่งพัน ของสเตนอบเนี่ยมันทำได้ง่ายมาก แค่สละกองนิดหน่อยก็ได้พลังเพิ่มแล้ว ดี พี ไม่ต้องจ่ายเลย แล้วยิ่งมันลงใน rest zone นะ โอ้โห ลงมามีเคลียร์สนามได้ทีหนึ่ง แถมยังตีได้ทันทีอีก โม่กองอีก ขาบุกเนี่ยบุกได้แรงมาก ก็เลยให้ไว้ในอันดับที่สี่นั่นเองอันดับที่สามตามมาติดๆครับ เป็นตัวที่อยู่ในกล่องเดียวกันเลย นั่นก็คือกอโกซอรัสนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยหาได้จากกล่องเจสันเหมือนกับสเตโกสเตนอบเลย ความสามารถของมันเนี่ยเรียบง่ายมาก แต่ด้วยความเรียบง่ายนี้เองบวกกับค่าพลังตั้งต้นที่เยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยดันกลายเป็นการ์ดที่เก่งมากๆ กอโกซอรัสเนี่ยจ่ายค่าร่ายสี่ได้พลังโจมตีตั้งต้น หนึ่งพันสามร้อย และมีความสามารถ fast run คือลงมาแล้วใช้งานได้เลย ก็คือตั้งแต่ต้นเกม rest zone ยังไม่ทันเปิดเนี่ยเราก็สามารถหวดฝ่ายตรงข้ามได้แล้ว และมีอีกหนึ่งความสามารถที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยต้องรีบกำจัดมันให้เร็วที่สุด เพราะถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยตัวมันจะยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และความกดดันมันจะยิ่งสูงนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่ามันต่อสู้ชนะ แล้วไดโนที่สู้กับมันเนี่ยตาย ก็คือมันตีสำเร็จ หรือว่ามันโดนตีแล้วมันสวนกลับได้อย่างเงี้ย พลังโจมตีมันจะเพิ่ม สองร้อย แล้วมันจะเพิ่ม สองร้อย เก็บสะสมไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ความสามารถมีแค่นี้แหละ เข้าใจง่ายมาก แต่เข้าใจง่ายมันเลยใช้ง่าย เมื่อมันใช้ง่ายมันก็เลยเก่งนั่นเอง ก็เลยให้ไว้ในอันดับที่สามนะครับเดินทางมาถึงอันดับที่สองกันแล้ว อันดับที่สองผมให้เอ๋อเหมยซอรัส เอ๋อเหมยซอรัสตัวนี้เนี่ยเป็นเผ่าคอยาวอีกแล้ว ดังนั้นแม้มันจะค่าร่ายเยอะมากแค่ไหน ถ้าเกิดว่าคุณใช้การ์ดมาสเตอร์อีลีนาคุณก็สามารถชุบชีวิตมันขึ้นมาจากสุสานได้อย่างง่ายดาย ตัวนี้มีความสามารถที่ดีมากๆก็คือถ้ามันตกสุสานจากที่ไหนก็ตามเนี่ย เราจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต สามร้อย ซึ่งเหมาะกับมาสเตอร์อีลีน่ามากๆ ที่จะต้องเสียสละ life point เพื่อชุบชีวิตไดโนเผ่าคอยาว ตัวนี้ก็จะมาช่วยฟื้นฟู ซึ่งต่อให้ถูกโม่ลงจาก deck ความสามารถก็ทำงานเหมือนกัน แล้วก็มีความสามารถแถมคือหลังจากตกสุสานไปเนี่ย ถ้ามีไดโนเผ่าคอยาวรวมกัน สิบสอง ใบขึ้นไป เราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วสร้างความเสียหาย หกร้อย ให้ไดโนหนึ่งตัวได้ด้วย แต่เหตุผลที่ทำให้มันขึ้นมาอยู่ในอันดับสอง ไม่ใช่ความสามารถเมื่อกี้ แต่มันคือนี่นะฮะ เมื่อมันโจมตีเราสามารถชุบชีวิตไดโนเผ่าคอยาวเข้ามาเป็นลูกฝูงของเอ๋อเหมยได้ หลังจากจบการต่อสู้ก็เอาไดโนที่ชุบมากลับลงไปที่สุสาน ความสามารถนี้ทำให้เอ๋อเหมยซอรัสปั๊มพลังตัวมันเองกลายเป็น สองพันสี่ร้อย ได้ง่ายมากๆ ถ้าอยู่ rest zone ก็เป็น สองพันเก้าร้อย และการเอาไดโนเผ่าคอยาวจากสุสานกลับขึ้นมาเป็นลูกฝูง และพอจบการต่อสู้ยัดกลับลงไปเนี่ย ความสามารถเมื่อตกสุสานของเผ่าคอยาวตัวนั้นก็จะติดอีกครั้ง เลยทำให้เอ๋อเหมยซอรัสนั้น combo ได้หลายอย่างหลากหลายสุดๆ โดยเฉพาะตอนที่เอ๋อเหมยลงมาใน rest zone ซึ่งมันสามารถใช้งานได้ทันที จึงทำให้ deck เผ่าคอยาวนั้นมีขาบุกที่โหดมากๆด้วยเจ้าตัวนี้ อันดับที่หนึ่งผมให้เลยบอนโตซอรัส ตัวนี้เป็นตัวที่ถูก limit ให้ใส่ใน deck ได้แค่หนึ่งใบเหมือนกัน เนื่องจากความง่ายในการเสกสภาวะของมัน มันมีแค่ความสามารถเดียวครับ เมื่อมันลงมาในสนามที่ Attack Line ไดโนทุกตัวใน Attack Line ของทุกฝ่าย ยกเว้นตัวมันเอง จะติดสภาวะสับสนหนึ่ง turn ตอนมันออกมาแรกๆเนี่ยไม่ได้โกงมาก เพราะว่ามันลงมาแล้วมันยังใช้งานไม่ได้ ก็เป็นแค่ตัวยื้อเกมเฉยๆ แต่มันก็ป่วนระดับหนึ่ง เพราะว่าพอมันตายอีลีน่าก็ชุบมา stun ได้อีก ก็สามารถยื้อเกมได้จนกว่าเราจะพร้อม แค่นั้นก็โหดมากแล้ว แต่ยิ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีช่อง rest zone เพิ่มเข้ามา ไดโนที่ลงเนี่ยมันใช้งานได้ทันที แล้วก็เอาบอนโตลงใน rest zone เลย เสกสภาวะสับสนตัวอื่นทั้งหมดเหลือแต่บอนโตที่ใช้งานได้ ซึ่งมันอยู่ใน rest zone ก็ตีได้เลย เป็นตัวช่วยเปิดเกมขาบุกของเผ่าคอยาวได้ดีมาก แล้วก็ยังเป็นตัวที่ช่วยเสริมเกมรับได้ดีเป็นทุนเดิมอีกด้วย ก็เลยให้ไว้ที่อันดับหนึ่งเลย ก็จบกันไปแล้วสำหรับ สิบ อันดับการ์ด Dinomaster ภาค Re-Enigma ที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก และปัจจุบันมันก็ยังเก่งอยู่ การจัดอันดับในคลิปนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น การ์ดใบไหนที่ผมบอกว่าเก่ง มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก่งทุกสถานการณ์ ก็ขึ้นอยู่กับคนเล่นด้วย ว่าจะรีดประสิทธิภาพไดโนได้ดีขนาดไหน สำหรับใครที่สนใจเกมการ์ด Dinomaster สามารถเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ศึกษาการเล่นได้ที่เซิร์ฟเวอร์ Discord Dinomaster Club ซึ่งจะมีการจัดแข่งประจำสัปดาห์ จัดแข่งทุกสัปดาห์ แล้วก็มีการแจกของรางวัลอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้วันวันการ์ดขอลาไปก่อน สวัสดีครับ